ยินดีต้อนรับสู่บิดฟุต ตอนแรกว่าจะทำโมจิตื่นก่อน แต่ไม่รู้วิธี งั้นเรามาดูผลใหม่กันก่อนแล้วกันนะฮะกับผลสายโซออนเนโกเนโกโมเดลเสือดาว อังกอร์เสมือนวิปริตแปรปวนทันใด อังกอร์เหี้ยอะไรวะเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปดูกันว่าผลนี้จะโกงขนาดไหนกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits Let's go
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูลพระอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจ้แล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
แมวเนี่ยชอบจับหนูแต่ที่รู้ๆเราอะชอบเธอนะ
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ไอ ดี ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับและแล้วเกมก็อัปเดตสักทีแม่งบอกแปดโมงเช้าล่อไปแล้วเกือบเที่ยงไอเวนมาเข้าเกมกันเลยดีกว่าเข้ามาในตัวเกมอย่างแรกที่เห็นคือไอตัวละครสองตัวนี้ไม่ขยับได้สักทีเฮ้ยแล้วทะเลนั่นมาอะไรกันว้าวนี่มัน Blox Fruits ภาคสองหรือเปล่าเฮ้ยอยู่ๆกระต่ายของกูก็เปลี่ยนไปหางดุกดิกน่ารักน่ารักเฮ้ยตัวเกมเปลี่ยนไปหมดเลยไหนมาลองขยับเฮ้ยท่าเดินก็เปลี่ยนด้วยเฮ้ยโคตรเท่แค่นั้นมันยังน้อยไปเราสามารถ dash แบบใหม่ได้ด้วยและกระโดดแบบใหม่โคตรเฟี้ยวดูดิชุกจะชุลาปาเปียชุเลปาเปียโอ้โหนี่มันโคตรอลังการไปเลย Blox Fruits ภาคสองแน่ๆยิ่งไปกว่านั้นการต่อสู้อะไรต่างๆนานานั้นเปลี่ยนแอนิเมชันเกือบทั้งหมดโอ้ยนี่ครับผม superhuman ของกูนี่เฮ้ยท่าตายแบบใหม่อย่างกันหรือเฮ้ยอะไรกันท่าถือดาบโคตรเท่นะผู้ชมเย็ดเค ส่วนก็เป็นซามูไรเยอะแทงยับยับแทงยับยับเอ้ยชอบชอบทะเลที่เปลี่ยนใหม่นี้ไหนขอลองดูหน่อยสิไหนโอ้ยเย็ดเคโอ้ยมีเอฟเฟกต์น้ำและเอฟเฟกต์ไฟแบบใหม่โอ้ยเรือเอสของเรานั้นเท่ขึ้นแปดล้านเปอร์เซ็นต์งั้นขอมุ่งหน้าไปโลกสองก่อนละที่สำคัญเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอาวุธกับกล่องอีกต่อไปแล้วระบบกล่องถูกเอาออกไปแล้วเปลี่ยนมาเป็นระบบกันนี่เลยฮะเลือกเปลี่ยนอาวุธเหมือนคิงเลกาสีแทนเออระบบนี้แหละกูชอบและกูรอมาตั้งนานมาสักทีส่วนไอเทมเราก็สามารถใส่ได้เลยผลปีศาจก็เก็บไว้ในนี้ได้เลยเออตัดปัญหาเรื่องกล่องกากๆนั้นออกไปสักทีกูชอบระบบนี้เอาไปเลยสิบล้านเปอร์เซ็นต์ผมกับคนในกิลรู้อยู่แล้วว่ามันต้องการเลเวลที่สูงแน่ๆผมก็เลยมาฟาร์มรอก่อนเลยฮะเพื่อตัวเองนะเวลตันให้เร็วที่สุดครับผมเออแป๊บเดียวฮะเกมเปิดไม่ถึงชั่วโมงพวกกูจะเวลตันกันอยู่แล้วฮะแนะนำนะครับไม่ต้องไปฟาร์มไอ้พวกเกาะส้นตีนอะไรพวกนั้นนะครับมาตีรอครับผมหาเพื่อนตีรอจัดไปฮะท่านผู้ชมเวลตันแน่ๆอันนักพวกผมก็คิวรอตายได้นี่ตีมามากกว่าห้าสิบตัวไม่ใช่ไม่ถึงหรอกยี่สิบกว่าตัวถึงบอกว่าแต่กูก็เวลตันแล้วฮะผม สองพันสี่ร้อย บอกได้คำเดียวครับผมว่าอัปเดตนี้ทำไมเพิ่มเวลมาน้อยจังเลยครับผมรอมาครึ่งปีไอเวน โอเคกูเวลตันละอีกอย่างการตายของเกมนี้แม่งลอกมาจาก เอส เอ โอ ชัดๆเลยชัดเลยฮะท่านผู้ชม <laughs> แล้วมันก็จะเกิดแถวๆนี้ด้วยนะมันไม่ได้เกิดตัวที่เราจุด safe spawn อีกต่อไปแต่ว่าเรานั้นเอ้ยนี่มันใครวะเนี่ยอ้าวเจอวัยรุ่นนักซิ่งแต่สุดท้ายก็ลงไปนอนกิ้งอยู่ดีกูบอกให้ป้างทีเดียวตายโอ้โหชอบท่าตายมากเลยโอเคเรามีระบบ teleport กลับบ้านตัวเองได้ด้วยนะท่านผู้ชม โคตรดีเลย <laughs> นี่เป็นไงล่ะ warp มาบ้านได้เลยว้าวแต่ไฮไลท์ของเราวันนี้นั่นก็คือผลนี่เลยครับผมเออลีโอราคา สามพัน Robux แม่งโคตรแพงแต่กูก็ซื้ออยู่ดีอย่าลืมไปซื้อเสื้อกูด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคได้ไหมครับผมผลนี้ว้าว มีทั้งหมดห้า skill ด้วยกันเดี๋ยวมาดูดิว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่านี่มีอะไรเนี่ยหิ่งห้อยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโคตรเท่เลยว่ะเสือก็ต้องสู้กับลิงดิครับเออมาลอง skill กันก่อนครับผมยิงไปเลยป้ามตายโอ้ย skill โคตรเท่โอ้ไปไอลิงกังตัวนี้นะฮะกอริลาตัวนี้โดนทุกทีเป็นกระสอบทรายกับเกเรซินทุกรอบจากนั้นผมก็มุ่งหน้ามาสู้กับใช่เลยครับผมแฟรงกี้บอสที่เก่งที่สุดในโลกที่หนึ่งนั่นเองชอบเอฟเฟกต์เรือเอฟเฟกต์น้ำเกมนี้จริงๆปรับใหม่นี่มันเท่เหลือเกินมายิงเลยละกันป้ามตอนแรกผมยังไม่รู้นะครับว่ามันกดค้างได้ก็เลยแบบยิงโง่ๆอย่างนั้นอยู่แต่เดี๋ยวกูจะรู้แล้วฮะว่ามันกดค้างได้แล้วหาโครงหาคีอะไรไม่เปลี่ยนใหม่ด้วยโคตรเท่และตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่ามันสามารถกดค้างได้และแม่งโคตรเท่ดูดิฮะยิงโอ้โหลากหัวคมๆโอ้ยโคตรเฟี้ยวเลยยิงพลังสุดท้ายกลายเป็นลูกไฟยางยืดโอ้โห และ mastery กูก็ขึ้นรัวๆใช้ skill สองได้แล้วฮะตอนนี้ยายเค เดี๋ยวไปดู skill สองกันดีกว่าว่าเท่ขนาดไหนนี่เป็นลูกเตะด้วยเฮ้ยทำอะไรวะนะเฮ้ยว้าวเท่ขนาดนั้นเลยเยอะผมว่ามาหาโดฟามิงโก้อยากรู้เหมือนกันว่าผลนี่มันจะสู้ได้หรือเปล่ากูก็ยิงไปเลยลากหัวคมๆป๊อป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 ยิงตู้มเฮ้ยโคตรเท่แล้วเจอ skill X กูหน่อยนี่เลยส้นตีนยางยืดนี่เป็นไงล่ะอุ้ยพาขึ้นบนเฮ้ยมันเป็นผลสาย stun ดีหว่าเฮ้ยโคตรเท่ก็เจอไปยิงพลังป๊อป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 เฮ้ย หล่อเท่จริงกูยังชอบและวิธี dash ซ้าย dash ขวาแม่งเปลี่ยนไปด้วยมันโคตรเจ๋งโคตรเท่ มันทำให้ตัวละครกูเนี่ยเท่ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนี่กลายเป็นร่างสองแล้วคิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยร่างเนี่ยนี่กูหมัดยงชุนกูหน่อยละกันถึงมันอาจจะเบาลงแต่ มันก็ยังเฟี้ยวเหมือนเดิมและแน่นอนว่าผลปีศาจอันนี้ก็สามารถฆ่าโดฟามิงโก้ได้ครับผมสูก็เป็นผลของ ซี พี ศูนย์ จริงๆเฮ้อแป๊บเดียวตายโหงเลยแล้วเราก็ได้ skill ใหม่เลยหรือเปล่าน่าน่าจะได้แล้วฮะ skill ใหม่โคตรเท่แล้วผมก็มาสู้กับเบลามี่ครับผมเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill สี่กันนี่ครับผมโอ้โหเป็นการกระทืบกรงเล็บว้าวแล้วก็ไปเลยมึงนี่หงายเงิบขึ้นไปด้านบนก่อนผลนี่มันเน้นเท่นี่ว่า damage ไม่ค่อยเยอะแต่เท่ไว้ก่อนเฮ้ยกูเลยยังชอบเลยและสุดท้ายผมก็จะฆ่าเบลามี่ตายแล้วครับผมเฮ้ยมึงโง่จริงนะกระจอกผลใหม่มึงไงนี่ผลใหม่เป็นไงล่ะตายโอ้ยไม่ได้ mastery โคตรน้อยเลยได้เวลาพาผลนี้ไปพังงาดในโลกสามกันดีกว่าครับผมโลกสองเนี่ยมันไม่ค่อยได้เรื่องแล้วมีแต่มอนกักกาก ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ไปโอ้ยนี่ฮะแดดชอบชอบชอบโอ้โห เท่เหลือเกินนี่กูพูดคำว่าเท่กี่รอบเลยเนี่ยวันเนี้ยแต่มันเท่จริง มาโลกสามก็เจอโจทย์ก่อนเลยครับผมมายืนมองหน้ากูเลยอย่างนี้มันเอาแน่นอนแต่มึงดู skill กูก่อนไอ้น้องนี่มามึงหวยกับกูดีกว่ากูอยากลองมานานแล้วผลนี่มันเจ๋งขนาดไหนมาเริ่มประลองกันเลยดีกว่าครับผมผลเสือดาว motherfucker ก็กูนี่ฮะกระทืบก็ไม่โดนอะไรก็ไม่โดน skill ก็ยังไม่ครบด้วยแหละประเด็นนี่ว่ามันเอากูแล้วมันเล่นกูจริงมันเอากูจริงมันจะเอาตุสกูมันจะเอาตุสกูกูหนีดีกว่า <laughs> รอก่อนรอน้องเอ้ยน้องน้องรีบขนาดนั้นเลยเออพี่จะมาตีบอสนะเนี่ยพี่ไม่ได้อยากจะมาสู้กับน้องเลยพูดจริงๆนี่โอ้โหโอ้โหระเบิดเถิดเทิงโดนบ้างเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยกูโดนมันบ้างหรือเปล่าวะล็อกเล็กไปเล็กตาซอยไปก่อนนะบุบับเรือปะเปียโอ้โหมันยิงผลอะไรวะเนี่ยผลมังกรเนี่ยเออ หลังจากที่ดูทรงแล้วว่าสู้ไม่ไหวหนีไปอยู่เกาะบิ๊กมัมดีกว่าแล้วไปตีบิ๊กมัมให้ skill ผลเนี่ยครบกันดีกว่าแล้วเราจะมารีวิวกันว่ามันเจ๋งหรือเปล่าและก็ควรค่าที่จะซื้อมันหรือเปล่าสำหรับผลปีศาจอันนี้ก็ถึงเวลามาถล่มบิ๊กมัมกันแล้วท่านผู้ชมเออมาดูที่ผลนี่จะหวดได้หรือเปล่ายิงคมๆเลยไปฮะยิงลมคมกริบแล้วก็เจอกับมันยกชุนกูเข้าไปบูบะปาเปียดีนะมีคนมาช่วยคนในกิวเรามาช่วยอยู่เฮ้ยอย่าปาปาเปียสุดยอดฮะผลนี้บอกได้เลยว่าโคตรตึงนี่ฮะโอ้เลือดกูไม่ลดสักแอกก็บ้าแล้ว <laughs> เกือบครึ่งอยู่เหมือนกันแต่ก็จัดไปปะนี่เรียบร้อยฮะได้ mastery มารัวๆเฮ้อไหนกูอยากใช้ skill ที่สามเฮ้ย skill F แล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ได้อะยังไม่ได้ฮะต้องฆ่าอีกตัวจัดกันต่อยาวๆมานี่ไม่ต้องพงต้องพักกันเลยวันนี้เล่งแม่งทั้งวันข้าวปลาไม่ต้องแดกกันแล้วนี่กูยิงไปเลยละกัน <laughs> ใจตายแล้วใจตายแล้วเออนี่เป็นไงกระทืบนี่แต่ skill X นี่ใช้ไม่ได้นะผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะพาบิ๊กมัมขึ้นไปบนสวรรค์นะครับ <laughs> เออเดี๋ยวมันจะตายโหงโกงโค้งเอาแต่กูก็ยิงต่อไปบูบบูบซัมเบ้นี่โอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเอาเลยเอาเลยจัดการมันกูรอ skill รีอยู่เนี่ยมาแล้วรีแล้วแล้วก็ยิงปั๊บบุ้มโอ้ยมันยังไม่ตายกูพามขึ้นสวรรค์สักหน่อยเฮ้ยแต่มันก็เด้งออกไปด้านนอกโอเคตายแล้ว <laughs> มาแล้วครับผม skill ต่อไป skill F เหมือนเป็นเอ่อลูกเตะนี่ฮะอู้โคตรเท่เลย <laughs> เดี๋ยวมาลองจัดกับบิ๊กมัมหน่อยดิเสกก่อนละกันนะ <laughs> แป๊บหนึ่งรอแป๊บเสกต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะอืมนี่อีกไม่กี่ตัวเราก็น่าจะ <laughs> สามร้อยมัดกันแล้วมาดูดิจัดเลยนี่ไงลูกเตะยางยืด <laughs> เฮ้ยโคตรเท่มาจัดเลยละกันปุ๊บป๊อปซัมเบ้ยิงเหมือนเดิมครับผมลากหัวคมๆ <laughs> อยู่กับบิ๊กมัมยาวๆทุกวันนี้และไม่นานนักผมก็ฆ่าบิ๊กมัมตายไปอีกรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อย่าห้ายิงไปเลย <laughs> มา skill กำลังจะครบขอครบหน่อยเถอะอยากรู้เออตายแล้วจัดไปครับอีกตัวป้ามตายโอเคมาตัวต่อไปครับผมยาวๆครับวันนี้ <laughs> ไป กระทืบแม่งยิงยิงยิงลากหัวคมๆลากหัวคมๆปามระเบิดเถิดเทิงมาคนเดียวกูก็เฟี้ยวได้ไปตายโอเคเรียบร้อย อและตอนนี้ผมก็ฟาร์มครบสามร้อย mastery แล้วฮะเดี๋ยวมาดู skill ทั้งหมดกันเริ่มกันที่ skill แรกก่อนเลยฮะลากหัวคมๆยิงพลังออกไปได้อย่างนี้เลยเออระเบิดตายโหงเลยส่วน skill X ครับผมนี่เลยสามารถพาคู่ต่อสู้ขึ้นไปบนสวรรค์ได้ <laughs> พลังแห่งการใช้ปราณ skill C ก็ขย้ำคู่ต่อสู้ฮะนี่ออกมาเป็นเพลิงลาวาส่วน skill F เนี่ยลูกเตะนะครับยางยืดส่วน skill V สามารถกลายร่างกลายเป็นเสือดาวคะนอง <laughs> อังกอร์เสมือนวิปริตแปรปรวนทันใดและเราก็สามารถวิ่งเร็วแล้วก็ถึกขึ้นนะครับเออคู่ต่อสู้โจมตีเราได้เอ่อถึกอึดนะฮะโจมตีไม่เข้านั่นเอง <laughs> นี่ฮะส่วน skill ก็น่าจะแรงขึ้นด้วยและก็เท่ขึ้นมากเลยและแม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะมึงดูดิ <laughs> อย่างอดินจานี่สก็เป็นเสือชีต้ากูละยังชอบเลยดู <laughs> นี่เป็นกระลักกระทืบพื้นเฮ้ยแล้วดูแม่งวิ่งเร็วขึ้นอีกเฮ้ยเฮ้ยใช้ท่าเพลิงแล้ววิ่งเร็วขึ้นอีกนี่ถ้ากูใช้ของเออเผ่ามิงไปอีกมันจะวิ่งเร็วขนาดไหนวะเนี่ยดูโอ้โห อย่างอโป และเมื่อ <laughs> เสือดาวคะนองขี่เรือเอสฮะแม่งโคตรเท่เลยมึงดู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเจ๋งเกินไปหรือเปล่าได้เวลาเสือโคร่งนะครับไปจัดการเจ้าทะเลกันแล้วไอ้กิ้งกือโทษมึงต้องโดนกูนี่แหละไอ้เวนกูมาแล้วอย่ายิงพลังลากหัวคมๆนี่เป็นไงอ่ะหนีเลยหนีเลยเออไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยมาเฮ้ยดุ้มบุลับบับเบี้ยเออมาตูมนี่นี่ <laughs> เสือดาวคะนองกูโคตรเท่เลยวะ <laughs> แค่หน้าตามันก็เฟี้ยวแล้วดีกว่าคิงเลกาสีด้วยนะเออคิงเลกาสีมันต้อง remodel แล้วนะเฮ้ยกูบอกให้มึงโสกลางมากเลยนะผลนั่นนะและไม่นานนักมันก็ตายอะกูบอกเลยก็ผมแล้วตอนนี้เสือกำลังจะจมน้ำไอ้ชิบหายแล้วโลโอ้ยเสือเสือเสือจะจมน้ำตายเออเฮ้ยเกือบไปแล้วเออแต่ไม่เป็นไรฮะรับ ally ก่อนแต่ว่าเออมันตายซะแล้วเนี่ยดิได้ข่าวว่าผลฟีนิกซ์เนี่ยมันปรับใหม่ด้วยไม่ใช่เหรอเออในขอลองดูดิเออมันน่าจะเฟี้ยวมากแน่นอนไหนมาลองดิเออเจ๋งหรือเปล่าผลฟีนิกซ์ปรับใหม่เออเนี่ยกูถือผลอะไรอยู่เนี่ยไหนมาดูดิเออ skill มาจัดเลยละกันบุ้มเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเท่นะสีแม่งเท่ขึ้นเยอะเลยเออชอบชอบนี่เว้ยนกตัวเล็กว้าว จี พี โอ โมเดล <laughs> ชัดเลยโอ้ยนี่มันแกนผีดออนไลน์ดีกว่านี่ skill heal โคตรเท่เออรู้สึกว่าแม่งเท่กว่าเวอร์ชันปกเอ้ยแต่เป็นนกตัวเล็กนะเนี่ยฟินิกตัวเล็กโอ้ฟินิกทารกนั่นเองเออโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนฮะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับยาวๆกับ Blox Fruits ครับผมปริศนายังอีกมากมายแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป